ปีใหม่ที่ผ่านมาพี่อ้อก็ได้ไปเที่ยวเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ได้ไปทานอาหารค่ำกันที่ร้าน Midwinter Green ซึ่งก็เป็นร้านอาหารนานาชาติที่มีวิวสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเขาใหญ่ สัญลักษณ์ของร้านนี้ก็คือจะเป็นอาคารสีขาวนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปราสาทในเทพนิยาย ก็ตกแต่งอย่างสวยงาม ทุกคนที่มานะคะ ก็มาถ่ายรูป แล้วก็มาถ่ายคลิป เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเกือบทุกคนเลยค่ะ บรรยากาศก็เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเทพนิยายจริงๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ ก็เลยตกแต่งร้านด้วยต้นคริสต์มาส รถก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดเลยนะคะ ที่เรามาที่ร้านนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นร้านอาหารที่ได้รับการคัดเลือกในมิชลินไกด์ อันนี้ก็ยืนรอคิวก่อนนะคะ เพราะว่าเรา walk in เข้ามา เราจองโต๊ะไม่ทันค่ะ <laughs> เพราะว่าโต๊ะเต็มเร็วมากเลยนะคะ เราก็มาลุ้นเอานะ
ลูกค้าบัตรคิวหมายเลข141ค่ะ บัตรคิวหมายเลข141ค่ะ ลูกค้าบัตรคิวหมายเลข143และ144ค่ะ
ในระหว่างที่กำลังรอคิวอยู่นะคะ เราก็มาถ่ายรูปเป็นการฆ่าเวลาค่ะ บรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะ ซ้ายมือก็จะเป็นอาคารนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนปราสาทสีขาวในเทพนิยาย
ลูกค้าบัตรคิวหมายเลข 67และ68ค่ะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ลูกค้าบัตรคิวหมายเลข73ค่ะ บัตรคิวหมายเลข73ค่ะ ลูกค้าบัตรคิวหมายเลข149
หลังจากที่เราได้คิวแล้ว เราก็ไปนั่งตามโต๊ะที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ วันนี้เราไม่ได้จองโต๊ะมา เรา walk in เข้ามา เราก็ภาวนานะคะว่าขอให้ได้ส่วนของ outdoor แล้วกัน เพราะว่าบรรยากาศมันก็จะค่อนข้างดีกว่าส่วนของ indoor นะคะ ซึ่งเราก็ได้สมใจค่ะ <laughs> ชอบนั่งข้างนอกอยู่แล้วนะ อาหารจานแรกที่มาก็เป็นออเดิร์ฟนะคะ ก็เป็นขนมปังกระเทียม ส่วนจานต่อมาก็เป็น Midwinter Pizza นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสูตรเฉพาะของร้านเขาเลยนะ รสชาติก็อร่อยดีค่ะ ก็จะเป็นแบบแป้งบางกรอบนะ
เบียร์ซะหน่อย
ส่วนจานต่อมาก็เป็นปีกไก่ทอดกระเทียมนะคะ สิ่งที่พี่อ้อสั่งก็คือ เห็ดรวมญี่ปุ่นยำนะคะ ซึ่งก็มีรสแซ่บมากๆเลยนะ
อ๋อนี่สลัด
ยำเห็ดรวมญี่ปุ่น เมนูนี้ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิว เขาก็เสิร์ฟมาในลักษณะของสเต็กนะคะ
Your turn.
เนื้อซี่โครงเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย <laughs> เด็กๆก็น่าจะชอบนะ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นพาสต้านะคะ ซึ่งเขามีชื่อเรียกเฉพาะว่า Angel Hair นะคะ ก็ผัดกับเบคอนค่ะ
ตัดเลี่ยน
รสชาติก็ใช้ได้เลยล่ะ
ขาหนึ่งใหญ่
จานนี้ก็เป็นจานโปรดของพี่อ้อนะ
โอ้อันนี้ถือว่ามันใหญ่มาก
เป็นขาหมูเยอรมันค่ะ
แค่เห็นก็อิ่มแล้ว
แต่ก่อน
ซึ่งเขาก็ ทอดมาได้กรอบมากๆเลยนะคะ
อ่า
ขาหมูนี่แบบ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะ
I think better just pull it off.
ลุง
Yeah.
หมีกับนาโอ๊คเขาก็ช่วยกันหั่นนะคะ
เหลือไว้ครึ่งนึงไหม
คือเราสั่งมาทุกอย่างเนี่ยแชร์กันหมดเลยนะคะหมายความว่า
ไม่ต้องเหลือกินเลย
Hey, watch your fingers.
ทุกจานที่มาเนี่ยเราจะทานด้วยกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะทานทุกๆอย่างที่เราสั่งนะ
Be careful of finger.
ก็จะทานแบบสไตล์แบบไทยๆนะคะ ก็คือมีอะไรมาเนี่ยก็จะแบ่งกันทุกคนเลยนะ แล้วอาหารของที่นี่เขาก็จะมาทีละจานค่ะ เขาไม่ได้มาพร้อมกันนะ <laughs> อันนี้นาโอ๊บกับพี่ป๊อปนะคะ
อ๋อฉันจะกินแต่เนื้อ ฉันจะไปกินไวน์ไป
ส่วนแม่อ้อกับลุงหมีก็จะนั่งอยู่ฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ขาหมูของโปรด <laughs> วันนี้ไม่กลัวอ้วนนะคะ
โอ้นุ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปลดเอาทีหลังเนาะ เพราะว่าในช่วงเทศกาลเนาะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่า พวกเราก็ทานอาหารกันแบบไม่ค่อยระวังนะ
ปอ
ส่วนไฮไลท์นะคะ ก็คือการแสดงแสงสีเสียงบนอาคารนะคะ บนผนังของอาคาร ซึ่งก็มีความสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ